ลองจูบไมค์เผื่อดูเพิ่มมากขึ้นผมเตรียมอัดวิดีโอแล้ว ได้ครับ แต่ผมจะเล่นเกมได้หรือเปล่านี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ
เนี่ย มันจะเล่นท่อไหนวะเนี่ย แล้วมันก็ท่อไหนวะผมจะได้คนผมมองไม่เห็นจอนะเป็นไง ไปแชร์ให้คนดูดูโอ้ย ยังมองไม่เห็นคอยเลยเนี่ย ทำไมกูไม่ซื้อหูฟังมีไมค์มาวะ สบายกว่านี้ กูมีหูฟังอ่ะหูฟังงอยอ่ะโหยเล่นเกมยากจัดเลยเอา ไมค์ใส่ เอาไมค์โทรศัพท์ เสียงดังไม่กันลิงอ่ะ ผมก็อ่านใช้ได้ด้วยนะคนดูนี่ผมไม่รู้ว่าคนดูแชทเล่นอะไรนะไอ้พิมพ์อะไรนะ ขณะผมเล่นเกมผมยังเล่นไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ยจออย่างดำมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าใครพิมพ์ Free Fire อ่ะ ผมก็ลองที่ Free Fire เอ้ยผมเห็นศัตรู เห็นศัตรูมันบินอยู่ มันบินอยู่มันบินอยู่ผมพยายามที่
คนโดนระเบิด ไอ้เหี้ย จูเอาปากไปจูบไม้นะ ใครยิงวะ <laughs> พอเสียงที่เมื่อกี้หรือเปล่าคนเลยหนี
Oh, hell no.